นี่ฮะพวงมาลัยอยู่ข้างหลังแล้วโอ้ เบรกแต่ล้อหลังเลยเนี่ย นี่ฮะยกหน้าลอยครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาส่งเครื่อง EH700 นะครับที่ อำเภอหนองหินนะครับจังหวัดเลยนะครับกับเกียร์ ล็อกกี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู นะฮะ รถคีบ ซิ่งนะฮะ เฮียแกเอามาต่อเป็นคีบรถคีบอ้อยนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไป ดูใกล้ๆนะครับว่าต่อเขาต่อ แบบไหนนะครับรถคีบคันนี้นะ นี่ฮะ เป็นอู่ลานมันนะฮะ สหชัย พืชผลนะครับ
เครื่องรุ่นไหนครับปีนี้
EH700 เหมือนเดิม
700
ครับ นะฮะ เครื่องสีมัน ก็ซื้อมาจากที่ร้านนะครับปีที่แล้ว เครื่องสีมันตัวนี้นะครับ ขายให้เฮียไป เครื่องตัวนี้นะครับ นี่ฮะมาดูรถคีบอ้อยคันนี้ครับ รถคันนี้ ประกอบขึ้นมาใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีส่วนไหนเป็นของรถไถนาเลยนะ อันนี้นะ นี่ฮะ วางเครื่อง EH700 นะครับ นี่ฮะมีพวงมาลัย power ด้วย เบรกทิฟฟี่ด้วยนะครับ คันนี้เฮียแกก็ประกอบขึ้นมาทั้ง คันหมดเลยนะครับ ไม่มีส่วนไหนเป็นของรถไถนาเลยนะครับนี่ฮะโมปั่นปูนนะครับ เป็นตัวนี้เป็นปั่นไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ โอ้คัสซีเป็นคัสซี ของนอกเลยนี่ เนี่ยพวกตุ๊กตาแหนบพวกอะไร เนี่ยคันหน้าใช้คันหน้าเป็นคันหน้า200นะครับ ยาง825ขอบ20ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับตัวนั้นจะเป็นถังไฮดรอลิกนะครับ เนี่ยครับ เบรกที่ฟรีเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองขับออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะปั๊มลม เฮียแกต่อขายนะครับ คันนี้นะ แบบนี้ ต่อขายนะครับไม่ใช่ว่าต่อใช้งานนะครับ เป็นพวงมาลัยรถบัสของอีซูนะครับ นี่ครับต่อคาน มาซะยาวเลยนะครับ เลี้ยวหลังนะครับ เฟืองท้ายเป็นเฟืองท้าย200นะครับจัมโบ้ตัวนี้ นี่ฮะต่อขึ้นมาใหม่หมดนะครับ เนี่ยหมกเจ๊ก ยางเป็นดอกเหมือนของรถไถนะครับ เนี่ยหัวยาว เฮียก็ใช้วิ่งอ้อยอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีงานอ้อยก็จอดไว้ครับ โอ้เครื่อง 6BG ด้วยนะครับ มา ดูต่อครับนี่ฮะรถคีบอ้อย โอ้มีแต่ลมด้วยครับ ถึง เรียกว่ารถคีบอ้อยซิ่งเพราะว่า เอารถไถมาทำแล้วเฮียแกบอกว่ามันช้าเกินไปนะครับ หน้างานมันอยู่ไกลนะครับเป็น10 กิโลนี้กว่าจะขับรถไถไปมันใช้เวลานานนะครับ แต่อันนี้เนี่ย วิ่งได้เร็วนะครับ วิ่งได้เร็วเลยนะครับคันนี้นะ เนี่ย เฮียแกต่อขายไปหลายคันแล้วนะครับ คีบอ้อยนะครับ ทำขึ้นมาหมด ทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ แถวนี้เขาชอบเกียร์อีซูนะครับ แถวนี้ชอบเกียร์อีซู เครื่องชอบฮีโน่แต่ชอบเกียร์ไม่ชอบเกียร์ฮีโน่ชอบเกียร์อีซูนะครับเป็นเกียร์ JCM นะฮะ อ๋อต้มปะเดี๋ยวให้พี่ครับ เดี๋ยวไปยกเครื่องลงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาให้พี่แก ขับลองดูนะครับว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับ ไปครับผมไปชมกันครับ เดี๋ยวป้า
โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกองไม้นี่ก็ได้ครับ
ปามละ
ติดบ่แล้วเนี่ย
ฮะ
ติดบ่แล้ว
มา
ตื่นได้ตื่นได้
แวดมีบ่ติ
สตาร์ทเดี๋ยวนะ อย่าแค่อยู่ใส่
เดี๋ยวปั๊มลมก่อนนะครับ เฮียแกบอกวิ่งได้เหมือนรถปิกอัพนะครับ วิ่งเร็วได้เลย โอ้ เอาเครื่องเป็นตัวถ่วงนะครับตัวนี้ เครื่องเป็นตัวถ่วง แขนยกยาวถึง4 เมตรนะครับ ตัวนี้โอ้โห โอ้วิ่งเร็ว <laughs> เดินตามไม่ทันเลยครับขนาดถอยหลังเลยนะ นี่ครับพวงมาลัยอยู่ข้างหลังแล้วโอ้ โอ้วิ่งเร็วนะครับ เนี่ย พื้นที่มันไม่อำนวยครับ เฮียแกทำขายไปหลายคันแล้วนะครับเนี่ย คันนี้ใช้มา1 ปีแล้วนะครับขายตัวนี้550,000นะครับค่าตัวใหม่ๆนี่ขายอยู่600,000นะครับ ประกอบเสร็จ พร้อมใช้งาน นี่ครับคีบไม้เอ้ยคีบไม้นะครับ เฮียแกไปคีบไม้ เนี่ยเฮียแกทดสอบคีบไม้ให้ดูนะครับ งานจะเร็วกว่ารถไถเยอะนะครับ แถวนี้เขานิยมใช้แต่ แบบนี้แหละครับผม มันเร็วงานมันเร็วนะครับ จะไปยกแต่ละทีต้อง ใช้เวลานานนะครับกับการเคลื่อนย้ายถ้าเป็นรถไถนะครับ โอ้โหนี่ฮะ ยกไม้ได้เยอะเลยนะครับ เนี่ย <laughs> เบรกแต่ล้อหลังเลยเนี่ย พอแล้วปะ
มันก็เหรอ
ฮะ
มันก็เหรอรุ่นไม่ได้แต่งอ่ะ
ครับผมพอแล้ว
ไป
<laughs> รถคีบซิ่งนะครับวิ่งได้เร็วนะครับมัน <laughs> โอ้โหเบรกได้แล้วพี่ไง ไอ้ ยกท้ายเลยครับ <laughs> โอเคโอเค โอ้สุดยอดครับ รถคีบซิ่งนะครับ นะฮะ ใครสนใจก็มาติดต่อได้เลยครับผมสู่เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรให้ใต้คอมเมนต์นะครับ สหชัยนะครับรถคีบซิ่งนะครับ อยากจะต่อรถคีบซิ่งนะครับ วิ่งเร็วครับ ได้งานเร็วครับผม เนี่ย นะฮะ ยกโชว์ให้ดู ใส่10 ล้อนะครับนะฮะ สูงยาว4 เมตรนะครับ นะฮะ กระบอกไฮดรอลิกมีอยู่5 ตัวนะครับ ใช้เป็นกระบอกคู่ นะฮะ เนี่ยฮะยกหน้าลอยครับ คันนี้เป็นใช้งานปีหนึ่งแล้วนะครับ เฮียแกบอกว่าคืนทุนมา หลายหมื่นแล้วครับ เนี่ย <laughs> ไปครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับรถ คีบซิ่งนะครับ เมืองเลยนะครับ ใครหารถคีบไว้ไปใช้งานก็ติดต่อมาได้นะครับ ไปเบอร์โทรก็อยู่ใต้คอมเมนต์เลย ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ นี่ฮะอีกคันหนึ่งนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ก็ กระบอกยังไม่ได้เก็บสีนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงงาน สักครั้งเลยนะครับตัวนี้ นี่ฮะรถคีบนะครับ ยางก็ใหม่ๆเลยนะครับ เป็นยาง900ยางหน้าไปใช้ยาง900นะครับเป็นดอก รถไถนะครับนะฮะชุดทิวซี่ คันนี้ยังไม่เคยลงงานเลยนะ ช่วงล่าง เป็นของอีสเป็นของฮีโน่นะครับตัวนี้เป็นของฮีโน่แต่ เฟืองท้ายเป็นของอีซู200นะครับจัมโบ้ นี่ฮะ วิ่งได้เท่ารถปิกอัพนะครับ เฮียแกบอกนะครับว่า วิ่งเร็วได้นะครับรถคันนี้ ตัวนี้คัสซีน่าจะเป็นของ บ้านเรานะครับ คัสซีนะฮะเป็นพวงมาลัย power โม่ปั่นปูนนะครับเป็นเกียร์ล็อกกี้เสื้อลายนะครับตัวนี้6เกียร์ นี่ฮะ ตัวนี้600,000นะครับคันนี้ยังไม่ได้ลงงานสักครั้งเลยนะครับคันนี้นะ นี่ฮะ รถคีบซิ่งนะครับไม่มี อะไรเป็นของ รถไถเลยนะครับนี่ฮะ ปั๊มลมนะครับโอ้ตัวนี้เป็นปั๊มลมแปลงนะครับตัวนี้นะฮะ แปลงปั๊มลม โอ้ตัวนี้ แปลงปั๊มลมตัวนี้ได้ดีเลยนะครับ นี่ ไดชาร์จไปจับอยู่ข้างล่างนะครับไม่ใช่ฝาหน้านะครับตัวนี้เครื่อง เนี่ย เอาถังแก๊สมาทำเป็นถังไฮดรอลิกมั้งครับเนี่ย <laughs> ถังแก๊ส LPG นะ คันนี้600,000นะครับคันนี้ สหพืชผลนะครับอยู่ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นของฮิโน่ นะฮะรถยังไม่เคยวิ่งงานเลยนะครับตัวนี้ตักนี้ก็ขายนะครับนี่ฮะ2 คัน KH30 นะครับ ก็ขายนะครับใคร2 คันนี้เลือกเอาได้เลยนะครับอยากได้คันไหนนะครับ ลองติดต่อมาได้นะครับ คันละ600,000 500,000นะครับคัน500,000นะครับขออภัย เฮียแกบอกว่าลดได้นะครับเลือกเอาแต่ คันนี้ไม่อยากขายเท่าไหร่เป็นรถต้นตระกูลนะครับถ้าจะปล่อยก็ปล่อยคันนี้นะครับแต่ถ้าชอบคันไหนก็เลือกได้ครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ แต่ตัวนั้นเก็บสีอะไรมาเรียบร้อยแล้ว นะครับผม